สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะและวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีค่ะแต่ไม่ได้พาไปเที่ยวทะเลนะคะเราจะไปทำความรู้จักกับโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่เกิดขึ้นแล้วก็อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะตอนนี้หัวหน้าโครงการอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนายมีชัยลีลาเชี่ยวชาญกุลค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้ามีชัย
สวัสดีครับผม
ค่ะให้หัวหน้าแนะนำตัวก่อนดีกว่า
ครับผมนายมีชัยลีลาเชี่ยวชาญกุลนะครับทำหน้าที่หัวหน้าโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องจากพระราชดำริก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วป่าสิริเจริญวัฒน์เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่ว่ามีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง30ปีแล้วจนกลายมาเป็นผืนป่าที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นในปัจจุบันแบบนี้ต้องขอความรู้จากหัวหน้าหน่อยละค่ะว่าผืนป่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตัวโครงการเองหรือว่าผืนป่าตรงนี้เองเนี่ยมีจุดกำเนิดมายังไงบ้างคะ
ครับก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2533 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระดำรัสกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานกปร.และก็กรมชลประทานณ อาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาสรุปความว่าให้พิจารณาจัดทำโครงการปลูกป่าในที่ดินบริเวณรอบๆเขาชีโอนติดกับวัดยานสังวรารามซึ่งมี ผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย แล้วก็ให้ปลูกป่าในพื้นที่ปริมณฑลโดยรอบโดยให้ปลูก ไม้มีค่าชนิดต่างๆให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ แล้วก็ให้พันธุ์ไม้ป่าที่ มีอยู่เดิมตรงนี้ให้เป็นลักษณะที่เป็นพันธุ์ไม้ป่าเดิมด้วย
ค่ะ
แล้วก็ให้ปลูกในลักษณะของไม้โตเร็วสำหรับใช้สอยแล้วก็ไม้ผลสำหรับจำพวกนกและสัตว์อื่นได้อาศัย ผลสุกเป็นอาหาร
อืม
แล้วก็รวมทั้งให้มีการปลูกไม้มีค่าเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับก็คือเป็นในเรื่องของการปลูกป่า3อย่างเพื่อให้ประโยชน์4อย่างนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ทำแนวเขตบริเวณปลูกป่าที่ชัดเจนเพื่อพระราชทานเป็นการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบในปี 2535 แล้วก็พระราชทานชื่อโครงการนี้ว่าป่าสิริเจริญวัฒน์ อันมีความหมายการ เจริญพระชนมพรรษาที่ยั่งยืนของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ครับ
อืมอันนี้เป็นที่มาของโครงการป่าแห่งนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่ตรงบริเวณป่าเขาชีโอนเพราะตรงนี้มันจะอยู่ในพื้นที่ผืนป่าเขาชีโอนใช่ไหมคะหัวหน้า
ใช่ครับคือย้อนหลังไปก่อนหน้าที่จะมีโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านทรงเสด็จมาเพื่อดำเนินการในมีพระราชดำริในการก่อสร้างวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารก่อนนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมีการเสด็จมานะครับท่านก็เสด็จมาตามความก้าวหน้าของการดำเนินโครงการในการสร้างวัดเนาะพอท่านเสด็จมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปดูว่าต้องมีการพัฒนาด้านใดบ้างเพื่อให้ประชาชนมีความสุขครับ
อืม
มิติของงานโครงการป่าสิริเจริญวัดก็เป็นงานในหลวงรัชกาลที่ 9ได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่เพื่อฟื้นฟูให้เป็นป่านะครับก็คือในด้านของการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะแสดงว่าก่อนหน้านี้ผืนป่าตรงนี้ก็คือมีความเสียสมดุลไปบ้างจนต้องมีการฟื้นฟูกันกลับมาให้กับคนในพื้นที่
ครับ ก็คือมีบันทึกไว้ว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9บันทึกนะครับว่าพื้นที่บริเวณรอบเขาชีโอนเนี่ย ถูกบุกรุกทำลายแล้วก็มีว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมครับก็เลยมีแนวพระดำริให้มีการฟื้นฟู บริเวณรอบๆป่าเขาชีโอนได้แก่พวกเขาเป้าเขาไร่เขาวัวเขาเรือนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ป่าในความดูแลของโครงการป่าศรีเจริญวัฒน์นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ย ก็เป็น พื้นที่ป่าเสื่อมโทรมซึ่งเกิดจากการถูกบุกรุกทำไร่เลื่อนลอยแล้วก็ สภาพไม้มีค่าขนาดใหญ่เนี่ยคือถูกตัดโค่นจนหมดเลยนะครับบนภูเขานี่ก็จะมีแต่หญ้าคาขึ้นปกคลุมทั่วพื้นที่นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม
โอ้เสียสมดุลไปเยอะเลยแต่ว่าหลังจากที่โครงการป่าสิริเจริญวัฒน์เนี่ยได้ดำเนินการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตามแนวพระราชดำริตามพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่9สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นล่ะคะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างคะหัวหน้า
หลังจากมีพระราชดำริแล้วนะครับก็กรมป่าไม้ในสมัยนั้นนะครับก็ได้เข้ามาครับคือเข้ามาเพื่อดำเนินการ ปลูกฟื้นฟูป่าบริเวณรอบเขาชีโอนตามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9ได้มีพระราชดำริไว้นะครับซึ่งก่อนที่จะได้มีการปลูกป่าในสมัยนั้นท่านก็ทรงให้กรมชลประทานเนี่ยได้มากั้นนะครับกั้นร่องเขาระหว่างเขาชีโอนกับเขาเปล้านะครับแล้วก็เพื่อให้เป็นแหล่งน้ำก่อนในเบื้องต้นนะครับเมื่อมีน้ำแล้วเนี่ย ทางกรมป่าไม้ในสมัยนั้นก็เริ่มเพาะต้นไม้แล้วก็ปลูกกันนะครับทำให้สภาพป่าจากที่พื้นที่ประมาณ 2,000 กว่าไร่บริเวณเนี้ย รวมทั้งชีโอนด้วยอีก 2,000 ไร่ก็คือมีป่าต่อเนื่องกันถึง 5,000 ไร่ในปัจจุบันซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นสภาพป่าเสื่อมโทรมหมดเลยหลังจากที่มีการปลูกฟื้นฟูมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ระยะเวลาประมาณ30กว่าปีเศษเนี่ย พื้นที่บริเวณนี้ก็เปลี่ยนแปลงครับจากสภาพป่าเสื่อมโทรมเนี่ย ในปัจจุบันก็มีสภาพใกล้เคียงกับ ป่าธรรมชาตินะครับถ้า
อืม
คนที่เข้ามาท่องเที่ยวบริเวณนี้มองหรือขับรถผ่านก็จะมองเห็นว่าเหมือนสภาพป่าสมบูรณ์เลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้ง
อืม
สัตว์ป่านะครับมีสัตว์ป่าอยู่ในพื้นที่กลับมาอาศัยอยู่นะครับก็คือมีสภาพระบบนิเวศอะไรใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติมีแหล่งน้ำในบริเวณป่าครับผม
อืมเขียวครึ้มกันไปเลยทีเดียวสำหรับพื้นที่ป่ากว่า 5,000 ไร่ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะณปัจจุบัน
ใช่ครับคือตอนนี้นะครับเกิด ท่านใดที่ผ่านไปมาแถวใกล้ๆกับทางวัดยานนะครับหรือมาทางด้านพัทยาก็สามารถมาท่องเที่ยวได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้สภาพป่าก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติแล้วก็มีความร่มรื่นนะครับในบริเวณป่า
ค่ะพอพูดถึงไปเที่ยวป่าทีนี้อยากให้หัวหน้าช่วยเล่านิดนึงว่าไปนี่คือเราจะไปชมป่าอย่างเดียวหรือว่าในพื้นที่เนี่ยมีกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินการอยู่แล้วก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้คะ
ครับในปัจจุบันนะครับในพื้นที่ของโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์นะครับก็มีสภาพป่าใกล้เคียงกับธรรมชาติแล้วก็มีการจัดทำเส้นทางเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับระยะทางประมาณ1
อืม
กิโลครึ่งนะครับก็สามารถมาเดิน ศึกษาธรรมชาติได้แล้วเราก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับก็จะมีวิทยากรของทางโครงการเนี่ย ได้ให้ความรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติตามแนวพระราชดำรินะครับซึ่งกิจกรรมในพื้นที่หรือในเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็จะเดินผ่านป่าที่เราได้มีการเขาเรียกว่าให้ความรู้ไว้นะครับผ่านป่าหลายๆประเภทอย่างเช่นเป็นป่าดิบชื้นนะครับป่าดิบแล้งนะครับป่าเต็งรังที่เราได้มีการปลูกพันไม้ในป่าต่างๆเอามารวบรวมไว้เพื่อเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติในลักษณะการเรียนรู้ชนิดของป่าประเภทต่างๆครับแล้วก็การเข้ามาเดินเนี่ยก็จะมีวิทยากรก็เป็นหมู่คณะเนี่ยก็จะมีวิทยากรไปบรรยายให้ความรู้ในขณะที่เข้าไปเดินศึกษาครับ
ค่ะ อืมไม่ใช่เดินชมธรรมชาติเฉยๆแต่จะได้รับความรู้เกี่ยวกับพันไม้ต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ด้วยมีทางเจ้าหน้าที่ของโครงการนำชมอย่างนี้มีเป็นรอบหรือว่าจะต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าไหมคะหัวหน้าว่าวันนี้จะ มีคณะเข้ามาติดตามชมงานมาเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติอะไรแบบนี้
ถ้ามาเป็นหมู่คณะก็อยากให้ติดต่อล่วงหน้าสักประมาณอย่าง สัก1 เดือนก็น่าจะดีครับเพราะว่า
อืม
เนื่องจากมีคณะค่อนข้างจะเยอะนะครับเราจะได้จัดกิจกรรมได้ แบบลงตัวหน่อยว่าคณะไหนติดต่อเมื่อไหร่อะไรนะครับเพราะว่าถ้าติดต่อกับฉันเนี่ยบางทีมันอาจจะไปชนกับคณะที่ได้จองไปแล้วครับ
อ๋ออุ๊ยนี่แสดงว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะหัวหน้าต้องจองล่วงหน้ากันเป็นเดือนเลยทีเดียวสำหรับการเข้าไปเรียนรู้ดูงานที่โครงการป่าสิริเจริญวัฒน์
ครับเพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยก็จะมีคณะมาเกือบจะทุกวันครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอ๋ออาจจะห่างหายกันไปในช่วงโควิด
ครับ
-19 ที่มีการแพร่ระบาดเยอะๆแต่ว่าช่วงนี้กลับมาเปิดให้สามารถเข้าไปศึกษาได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็สามารถเข้ามาศึกษาได้แล้วก็ ถ้ามาเป็นหมู่คณะเนี่ยเราก็อาจจะมีการกิจกรรมที่เตรียมไว้ให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ครับ
ค่ะนอกจากนี้เห็นบอกว่ายังมีกิจกรรมที่สร้างให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมีจิตสำนึกรักผืนป่าภายใต้ชื่อว่าโครงการปลูกคนรักป่าค่ายเยาวชนอาสารักป่าสิริเจริญวัฒน์เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าโครงการนี้เขามีการดำเนินการอะไรยังไงบ้างคะ
ครับสืบเนื่องจากทางโครงการป่าสิริเจริญวรรษนะครับก็น้อมนำแนวพระดำริเรื่องของการปลูกป่าในใจคนนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยได้พระราชทานไว้ที่หน่วยต้นน้ำทุ่งจอนะครับเมื่อปี 2519 นะครับว่า
ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ควรปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อนและคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกและรักษาต้นไม้ด้วยตัวของเขาเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยป่าที่มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติแล้วเราก็เลยเห็นว่า น่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการที่จะ ทำให้คนมารู้จักป่ารู้จักคุณค่าของป่านะครับก็โดยน้อมนำแนวพระราชดำริปลูกป่าในใจคนเนี่ยมาเป็นแนวทางในการที่จะชวนทั้งเยาวชนนะครับหรือประชาชนโดยทั่วไปเนี่ย ให้ได้มารู้จักว่าในแนวทางหรือหลักการในการที่ในหลวงรัชกาลที่9ได้ปลูกฟื้นฟูป่าที่ผ่านมา30กว่าปีเนี่ยได้ประสบความสำเร็จนะครับ ทำอย่างไรนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันเราก็อยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เยาวชนจะได้มาเรียนรู้ตามแนวพระราชที่พระราชทานไว้ก็คือให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติสำหรับการศึกษาวิจัยด้านพันไม้ของนักเรียนประชาชนโดยทั่วไปด้วยฉะนั้นเราก็เลย
ค่ะ
จัด โครงการในเรื่องของการอบรมเยาวชนให้ด้วยครับสำหรับโรงเรียนหรือประชาชนที่เป็นคนราชการที่อยากจะทำกิจกรรมในด้านการอนุรักษ์ก็สามารถเข้ามารับการอบรมได้ในพื้นที่นี้หรืออาจจะทำเป็นโครงการด้านการอนุรักษ์ต่างๆ
อันนี้ก็เพื่อเป็นการเริ่มปลูกฝังให้กับน้องๆหนูๆเนี่ยมีความรักในธรรมชาติแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของเราให้มันอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปตรงนี้ค่ะหัวหน้าถามนิดนึงพอบอกว่ามันที่เรามีการฟื้นฟูผืนป่าตรงนี้เนี่ยกว่า 5,000 ไร่พอมันกลับมาอุดมสมบูรณ์เนี่ยพันไม้เด่นๆในพื้นที่เนี่ยมีอะไรบ้างคะพอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะเผื่อคนในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับพันไม้ต่างๆมากนัก
ป่าสิริเจริญวัฒน์เนี่ยน้อมนำแนวนี้ในเรื่องของการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าเป็นไม้เด่นๆเนี่ยเวลานักเรียนเยาวชนมาเราก็มักจะให้จำง่ายๆเราก็จะใช้คำว่าการในเรื่องของการ ปลู ไม้3อย่างก็จะเป็นไม้อยู่ไม้กินไม้ใช้นะครับ
อืม
ไม้อยู่นี่ก็คือเป็นไม้มีค่าทางเศรษฐกิจเป็นไม้ที่แข็งสามารถ เอาเนื้อไม้ไปทำบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้อย่างเช่น ไม้สักไม้มะค่าโมงนะครับ ไม้ประดู่ไม้แดงที่จากกันอย่างกว้างขวางก็คือไม้พะยูงอย่างต้นครับที่เป็นลักษณะของ ไม้มีค่าทางเศรษฐกิจก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งครับ
อืมไม้เนื้อแข็งต่างๆค่ะ
ก็รวมถึงไม้ป่าที่มีผลทานได้อย่างเช่น ต้นหว้านะครับต้นมะขามป้อมอย่างนี้ครับเด็กๆเวลามาเดินศึกษาก็จะได้รู้จักไม้ป่าที่มีผลแล้วก็ สามารถเอาไปทำสมุนไพรอะไรต่างๆรวมถึง รู้จักไม้ใช้ก็คือไม้ชนิดที่เป็นไม้โตเร็วครับพวกกระตะลงกระถินเทพาต่างๆรวมพวกต้นที่เอาไป บริโภคในครัวเรือนได้อย่างเช่นต้นสะเดานะครับก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายหลายลักษณะครับก็เป็นไม้ใช้ครับเราก็จะ
อืม
ไม้ต่างๆรวมถึงไม้มงคลหลายๆชนิดครับปนอยู่ที่ในป่าแห่งนี้เลยครับ
อืมค่ะถ้าอยากรู้ว่ามีไม้อะไรบ้างเนี่ยอาจจะต้องไปดูด้วยตาตัวเองนะฟังบรรยายเนี่ยอาจจะไม่หมดเพราะจริงๆในพื้นที่กว้างขวางขนาดนี้พันไม้มันน่าจะมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะหัวหน้า
ถูกต้องครับมีหลากหลาย
<laughs>
ต้องลงมาเขาเรียกมาศึกษาแล้วก็มาท่องเที่ยวด้วยตัวเองครับผม
ค่ะ ค่ะนอกจากเรื่องพันไม้แล้วเมื่อสักครู่นี้หัวหน้าบอกว่าเรื่องของสิ่งมีชีวิตเรื่องของสัตว์ป่าที่กลับคืนสู่ผืนป่าแห่งนี้ที่รู้สึกว่าเริ่มจะมีจำนวนมากขึ้นนี่ลองยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะว่ามีสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ป่าต่างๆที่กลับมาในพื้นที่เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อย่างกลุ่ม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับในปัจจุบันในพื้นที่ก็จะมีพวกตัว อย่างเช่นมีกวางนะครับแล้วก็มีลิงลิงนี่ค่อนข้างจะเยอะมีเยอะนะครับมีหมูป่านะครับแล้วก็
อืม
มีชะมดนะครับที่เราเห็นเข้ามาถ่ายไว้ให้เห็นเลยนะครับก็คือถ้าเป็นที่นิยมก็บางทีก็เป็นกาแฟขี้ชะมดอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อ๋อ
เห็นร่องรอยนะครับเยอะนะครับแล้วก็เห็นตัวด้วยนะครับชะมดก็จะมีเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นกลุ่มพวกเม่นพวกกระต่ายป่านะครับในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนอกจากนั้นก็พวกไก่ป่าครับก็จะมีจำนวนมากแล้วมีนก
ค่ะ
ถึงเป็น 70-80 ชนิดนะครับที่มาอาศัยอยู่ ก็ค่อนข้างจะถือว่าใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติเลยครับในเรื่องของสัตว์ป่า
ค่ะฟังแล้วนี่คือแสดงว่าเริ่มมีสัตว์ป่าต่างๆเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตในระบบนิเวศตรงนี้เพิ่มมากขึ้นมาออกลูกออกหลานในพื้นที่ป่าที่เราได้ร่วมกันปลูกแล้วก็ดูแลผืนป่าให้มันอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะตรงนี้
ครับผม
ค่ะหัวหน้าทีนี้นอกจากเรื่องของกิจกรรมที่บอกว่าช่วยกันเสริมสร้างให้เยาวชนมีจิตสำนึกในการรักผืนป่าที่เป็นโครงการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะยังมีในโลกออนไลน์ค่ะที่เขาพูดถึงเรื่องของเส้นทางปั่นจักรยานในโครงการเห็นบอกว่าเส้นทางปั่น ตรงนี้เนี่ยมีความสวยงามแล้วก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่น่าไปเยี่ยมเยือนอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยกันเลยทีเดียวเขาพูดถึงขนาดนั้นเลยนะคะหัวหน้าอยากให้หัวหน้าเล่าถึงไฮไลท์ตรงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเส้นทางปั่นจักรยานตรงนี้เนี่ยมันจะปั่นผ่านอะไรระยะทางเท่าไหร่แล้วสวยงามขนาดไหนคะ
ครับสำหรับเส้นทางปั่นจักรยานนะครับของป่าศรีเจริญวัฒน์เนี่ยก็จะมีระยะทางประมาณ 18 กิโลได้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะวิ่งผ่านไปในพื้นที่ของป่าศรีเจริญวัฒน์แทบจะทั่วผืนป่าเลยนะครับก็คือ
อือหือ
วิ่งรอบป่าเลยนะครับ
ค่ะ
ก็การวิ่งผ่านเนี่ยก็จะได้ชื่นชมว่าป่าตรงนี้ครั้งหนึ่งที่เคยเป็นสภาพป่าเขาหัวโล้นเป็นป่าเสื่อมโทรมเนี่ยซึ่งจริงๆเราก็จะมีภาพในอดีตให้ดูนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าหลังจากมีพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วเนี่ย ป่าเนี่ยได้มีความอุดมสมบูรณ์กลับขึ้นมาเขียวขจีอีกครั้งครับซึ่งถ้าถามถึงแหล่งว่าจะผ่านในเรื่องของน้ำตกสวยงามหรืออะไรเราอาจจะไม่มีถึงขนาดนั้นแต่ว่าจะได้เห็นถึงน้ำพระทัยในการที่ให้มีการรักษาอนุรักษ์พื้นที่ตรงนี้ไว้เป็นป่าเพื่อจะเป็นแหล่งต้นน้ำให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะครับแล้วก็
อืม
ปัจจุบันนี้ก็มีสภาพ สมบูรณ์ใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติมากเลยครับแล้วก็เส้นทางนี้ก็จะ
ค่ะ
วิ่งผ่านในแหล่งที่เป็นพื้นที่ที่เราจัดเอาไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชาด้วยอย่างเช่นผ่านตรงอ่างเก็บน้ำที่เป็นระบบอ่างพวงนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทัศนียภาพที่สวยงามในส่วนของผ่านตรงในเรื่องของสวนศึกษาธรรมชาติด้วยบางส่วนนะครับก็จะได้เห็นพันไม้ชนิดต่างๆทั้งไม้ดอกนะครับที่เราปลูกไว้ด้วยแล้วก็พันไม้หอมต่างๆก็เส้นทางนี้ก็ผ่านด้วยนะครับก็เลยจะเขาเรียกว่าเหมือนได้ขี่ชมธรรมชาตินะครับแล้วก็ชื่นชม ในพระบารมีที่ได้มีการปลูกพื้นป่าไว้ด้วยครับ
อืมไม่ใช่มีแต่ความสวยงามของผืนป่าอย่างเดียวเรายังได้เห็นถึงแนวพระราชดำริที่พระองค์ท่านทรงฝากไว้ด้วยอย่างเรื่องอ่างพวงอย่างที่หัวหน้าบอกตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเป็นแหล่งน้ำที่มันสามารถส่งต่อกระจายน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆใกล้เคียงให้มีน้ำใช้ได้อย่างพอเพียงเช่นกันนะคะสำหรับอ่างพวง
ครับสำหรับอ่างพวงเนี่ยบนป่าศรีเจริญวัฒน์ก็ อย่างที่บอกครับก็คือเราเนี่ยเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ด้วยก็จะได้เรียนรู้เรื่องของศาสตร์พระราชาในเรื่องการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ในเรื่องเราก็ถ่ายทอดในเรื่องตั้งแต่การบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นทางเลยครับจนไปถึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับจะได้รู้ว่ากว่าจะได้น้ำมาเนี่ยโอ้โหมีงานในหลากหลายที่ในการที่ข้าท่านทรงวางแผนไว้เพื่อความมั่นคงของทรัพยากรเรื่องนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศเราก็จะได้ถ่ายทอดในส่วนนี้ให้เยาวชนด้วยให้คนที่เข้ามาได้เรียนรู้
อืม ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นสำหรับคนที่สนใจอะค่ะหัวหน้าแล้วก็อยากจะเข้าไปศึกษาเรื่องพันไม้ป่าอาจจะไม่ได้ไปเป็นกรุ๊ปเป็นคณะใหญ่ๆเพราะว่า วันที่เราออกอากาศตอนนี้ก็คือใกล้ๆปลายสัปดาห์แล้วเผื่อเสาร์อาทิตย์เขาอยู่ใกล้ๆชลบุรีอยากจะแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมโครงการสวนป่าสิริเจริญวัฒน์เนี่ยไม่ทราบว่าจะเข้าไปได้ในช่วงวันเวลาไหนยังไงบ้างคะหรือว่าจะต้องแจ้งอะไรยังไงให้หัวหน้าแจ้งตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็ ในการเข้ามาใช้พื้นที่ในเรื่องของการเดินศึกษาธรรมชาตินะครับหรือมาเยี่ยมชมโครงการเนี่ยถ้ามาเดินนะครับมาเดินแล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับก็สามารถ มาได้ในวันราชการนะครับก็คือตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับจนถึง 4 โมงครึ่งครับก็คือสามารถ walk in มาได้ครับถ้าไม่ได้มาเป็นหมู่คณะก็ walk in มาได้ครับ
ค่ะ
ออกเข้ามาแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำการเข้าไปเดินศึกษาธรรมชาติหรือถ้าไม่เดิน1 กิโลครึ่งในเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติก็อาจจะนั่งพักผ่อนอยู่ริม อ่างเก็บน้ำที่เป็นระบบอ่างบัวของเรานะครับมีอ่าง สระบัวนะครับสระบัววรชินีเนี่ยก็สามารถสถานที่นั่งพักผ่อนครับ ได้แล้วก็
อืม
ถ้าท่านสนใจจะมาปั่นจักรยานแต่ว่าตอนนี้ต้องเรียนก่อนว่าพอดีเส้นทางจักรยานเนี่ยกำลัง รอการ ซ่อมแซมนะครับจากสำนักงาน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีอยู่ครับถ้าเปิดแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะเปิดให้บริการ
ค่ะ
ในวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับถ้าว่าจริงๆเราก็เปิดทุกวันแต่ว่าในส่วนของเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยเราเปิดจันทร์ศุกร์กับส่วนจักรยานก็จะเปิด พฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์ครับ4 วันครับ
อืม ค่ะ ก็จะเป็นช่วงวันหยุดแต่ว่าตอนนี้ต้องขอเวลานิดนึงกำลังจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมเส้นทางปั่นจักรยานนะอาจจะต้อง ไปวันเวลาราชการก่อนไปชมธรรมชาติเดินชมด้วยสองขาของตัวเองก่อนนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าจักรยานตอนนี้เนื่องจากฝนตกที่ผ่านมาค่อนข้างจะ
อื ม
ปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากแล้วก็ทำให้กัดเซาะเส้นทางบางส่วนก็ชำรุดอยู่ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงให้กลับมามีสภาพที่สามารถไปปั่นจักรยานได้โดยปลอดภัยครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก่อนจะเดินทางไปถ้าอยากทำความรู้จักกับโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์เพิ่มเติมเนี่ยเรามีช่องทางออนไลน์สามารถติดต่อได้ไหมคะหัวหน้า
ก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็น Facebook ก็จะมีสอง Facebook ด้วยกันนะครับก็คือFacebook ที่ชื่อว่ารักป่าสิริเจริญวัฒน์นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ครับกับ Facebook ชื่อโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริครับก็สองช่องทางด้วยกันแล้วก็ สามารถเข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับสิริเจริญวัฒน์นะครับ Forest นะครับก็ พิมพ์เข้าไปดูเพิ่มเติมได้หรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลก็ที่เบอร์โทร 033046037 นะครับในเวลาราชการได้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้ามีชัยลีลาเชี่ยวชาญกุลเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่มาแนะนำให้เรารู้จักกับพื้นป่าพื้นใหญ่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะเพราะอยู่แค่ชลบุรีแค่นี้เองนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้เลยจากทางเว็บไซต์ของ JS100 นะคะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์สำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ